ปี หกหก นะครับ คนไทยใช้บัตรเครดิตพุ่งถึง สองจุดหก ล้านล้านบาท และแนวโน้ม สาม ปีให้หลังก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี ทั้งการซื้อสินค้าและทำธุรกรรมอื่นๆด้วย ถามว่าแนวโน้มการรูดบัตรเครดิตของคนไทยที่สูงขึ้นแบบนี้ มันมีข้อดีและสิ่งที่น่ากังวลอะไร ทั้งหมดนี้ติดตามกันได้ใน Summary Reporters ครับ คุณผู้ชมครับ สถิติการรูดบัตรเครดิตของคนไทยเนี่ยคุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเรารูดบัตรเครดิตในการซื้อสินค้าเนี่ยต่ำๆเลยนะครับ เฉลี่ยเนี่ยในช่วงประมาณ ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยแม้กระทั่งมีโควิดเนี่ยเรารูดบัตรเครดิตเพื่อซื้อสินค้าวงเงินรวมกันเนี่ยหลักล้านล้านบาทนะครับอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท แต่ในความน่าสนใจของสถิติที่ผมไปรวบรวมจากทางธนาคารแห่งประเทศไทยครับออกมาบอกว่าแนวโน้มในการรูดซื้อสินค้าจากบัตรเครดิตของคนไทยก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว ในขณะที่บัตรเครดิตเนี่ยนอกจากมันจะซื้อสินค้าได้แล้วเนี่ยมันสามารถกดเงินสดได้ถูกต้องไหมครับมันสามารถที่จะโอนเงินมาเป็นเงินสดใช้ในระหว่างทาง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนอกจากซื้อสินค้าแล้วเนี่ยการโอนวงเงินมาเป็นเงินสดพร้อมใช้ การกดเงินมาเป็นเงินสดพร้อมใช้ ก็เพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวเหมือนกัน สถิตินี้เป็นอย่างไรมาโมชั่นขึ้นทับหน้าชั้นเลย ปึ้ง คุณผู้ชมครับ ผมจะบอกผมจะบอกแบบนี้นะครับว่าสถิติการใช้บัตรเครดิตของคนไทยเนี่ยผมรวบรวมจากปี หกสี่ หกห้า หกหก ผมไล่ตั้งแต่ปี หกสี่ ก่อนครับ สถิติการซื้อสินค้าก่อนนะครับ ช่วงเวลานั้นครับ คนไทยรูดซื้อสินค้าจากบัตรเครดิตนะครับ วงเงิน หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นหกพัน ล้านบาท ไม่น้อยนะครับ คุณผู้ชมครับ ปี หกห้า พุ่งขึ้นมาที่ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ปี หกหก ครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสามพัน ล้านบาท มันเพิ่มขึ้นเนี่ยประมาณ สองแสนถึงสามแสน ล้านบาทเลยนะครับ ในช่วงเวลา สองถึงสาม ปีแต่ในขณะที่บัตรเครดิตครับ ก็มีธุรกรรมอื่นๆด้วยทั้งการโอนเงินสดเข้าสู่บัญชีของตนในการที่จะถอนออกมาเป็นเงินสดพร้อมใช้ หรือการกดบัตรเพื่อให้ออกมาเป็นเงินสดพร้อมใช้ ตรงนี้แบงก์ชาติรวบรวมไว้ในคำว่าธุรกรรมอื่นๆครับ ก้อนนี้ก็เติบโตเช่นเดียวกันครับ ปี หกสี่ ครับ อยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทครับ ปี หกห้า ครับ เจ็ดแสนหกหมื่นสองพัน ล้านบาท และปี หกหก ครับ อยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นหกพัน ล้านบาท ถามว่าซื้อสินค้าก็เพิ่ม อื่นๆก็เพิ่ม ยอดรวมมันก็เลยเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวไงครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นสามพัน ล้านบาทในปี หกสี่ ปี หกห้า ครับ อยู่ที่ สองล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท และปี หกหก ครับ อยู่ที่ สองล้านหกแสนสามหมื่นเก้าพัน ล้านบาท พูดง่ายๆ อ่ะ ตัดเข้ามาหน้าผมก่อน อืม โอเค เห็นหน้าหล่อๆของผมแล้วเนาะ อ่ะทีเนี้ยถ้ามาดูกันนะครับคุณผู้ชมครับในแง่ของการเติบโตของบัตรเครดิตเนี่ยที่มันเพิ่มขึ้นประมาณหลักแสนล้านบาทในช่วงปี หกสี่ หกห้า หกหก ก้อนนี้มันก็มีนัยยะสำคัญแฝงอยู่เพราะทั้งหมดนี้ล้วนมีเหตุและปัจจัยครับ คุณผู้ชมครับถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเราเพิ่งมาใช้บัตรเครดิตกันปรูดปราดสุรุ่ยสุร่ายกันในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาไหมคำตอบคือไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วเนี่ยการใช้บัตรเครดิตของคนไทยเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเรามีต้นทุนการใช้บัตรเครดิตในการซื้อสินค้าที่สูงอยู่แล้วนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปในช่วงต้นๆว่าเรามียอดในการใช้จ่ายบัตรเครดิตในแต่ละปีเนี่ยอยู่ที่หลักล้านล้านบาทคำถามคือว่าสาเหตุที่มันเกิดขึ้นตรงนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการรูดซื้อสินค้าแบบโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไงครับเวลาคุณไปดูตามร้านมือถือตามร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าร้านบ้าร้านบออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันจะขึ้น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือนรวมไปถึงบัตรเครดิตบางประเภทในยุคนี้นะครับก็จะมีรูปแบบในการให้คุณสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในความที่ทางธนาคารเนี่ยได้มีการ offer โปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไงครับมันเลยทำให้มีการกระตุ้นภาคการใช้จ่ายของคนไทยมากขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเลยเป็นฐานในการใช้บัตรเครดิตของคนไทยที่มันสูงมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะครับแต่คำถามคือว่า แล้วทำไมยอดการรูดบัตรเครดิตในสามปีนี้มันถึงพุ่งปรวดปราดเหมือนขี้ออกจากตูดแบบนี้ฮะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าในสามปีที่ผ่านมาเนี่ยยอดในการรูดบัตรเครดิตที่มันพุ่งปรวดปราดเหมือนอุจจาระออกจากทวารหนักเนี่ยนะฮะผมจะบอกแบบนี้ว่ามันมีปัจจัยอยู่สามเรื่องครับเรื่องแรกเนี่ยมันก็คือเรื่องของ สงครามรัสเซียยูเครนอีกแล้วครับท่าน มันเป็นปัจจัยที่ผมเบื่อที่จะพูดนะอันนี้ผมสารภาพนะผมก็ไม่อยากพูดเลยนะแต่ไอ้ปัจจัยบ้าเนี่ยมันยังส่งผลต่อในเรื่องของเงินเงินทองทองของคนไทยอยู่นะครับนับตั้งแต่ปูตินกดบึ้มยูเครนขึ้นมาเนี่ยในช่วงเวลานั้นครับก็ต้องยอมรับว่าการต่อรองทางด้านพลังงานเนี่ยมันก็สูงขึ้นนะครับแล้วก็พลังงานเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่า everything jingle bell เนี่ยมันใช้พลังงานเป็นต้นทุนไงครับค่าน้ำค่าไฟค่าขนส่งทุกอย่างมันมีพลังงานในนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเวลาที่มีการกดบึ้มกันเกิดขึ้นเนี่ยต้นทุนพลังงานที่มันเพิ่มสูงขึ้นจากการที่รัสเซียเนี่ยมีน้ำมันอยู่ในมือเป็นเครื่องต่อรองทางการเมืองมันก็เลยทำให้ต้นทุน everything jingle bell ในช่วงนั้นมันก็เพิ่มสูงขึ้นยังไม่นับรวมกับข้าวสาลีข้าวบาเล่ต้นทุนอาหารที่มันเพิ่มขึ้นจากเรื่องของค่าขนส่งด้วยนะครับจากเรื่องของข้าวสาลีขาดแคลนยังไม่รวมกับเรื่องของต้นทุนอาหารสัตว์ที่เพิ่มสูงขึ้นจากการรบกันของสองประเทศนี้ด้วยนี่คือปัจจัยแรกครับปัจจัยที่สองครับมันจะเป็นเรื่องของอะไรไปไม่ได้ครับนอกจากการสู้กับเงินเฟ้อโดยเจอโรม พาวเวลนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมครับปัจจัยอันนี้ผมก็ขี้เกียจพูดเลยนะแต่อย่าลืมว่าในช่วงเวลาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยเงินเฟ้อมันขึ้นอย่างรุนแรงใช่ไหมครับก็คือสินค้ามันแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้นมากๆเลยมันเลยทำให้ นโยบายที่เจอโรมพาเวลเนี่ยคิดเนี่ยก็คือการขึ้นดอกเบี้ยสู้กับเงินเฟ้อไงครับแต่ไอ้ผลกระทบกับการที่เจอโรมพาเวลขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสู้กับเงินเฟ้อเนี่ยมันเลยกระทบชิ่งมาถึงแบงก์ชาติไทยไงครับเพราะว่าถ้าเราไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสู้กันกับสหรัฐอเมริกาประเด็นก็คือว่าเงินในไทยเนี่ยมันไหลออกหมดเลยนะจ๊ะเพราะผลตอบแทนทางฝั่งพี่มะกันเขาสูงกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผลทางอ้อมก็คือมันทำให้ต้นทุนทางการเงินของคนที่มีหนี้อยู่แล้วมันสูงขึ้นไปอีกนะครับถามว่าหนี้อะไรบ้างที่ได้รับผลกระทบจากการที่ jack up หรือว่าเพิ่มขึ้นของตัวอัตราดอกเบี้ยนโยบายง่ายๆเลยครับหนี้รถนั่นแหละครับหนี้สินเชื่อธุรกิจนั่นแหละครับซึ่งเป็นสัดส่วนหลักล้านล้านบาทเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสองปัจจัยเนี่ยมันเป็นต้นทุนชีวิตที่เพิ่มสูงขึ้นในขณะเดียวกันครับ ต้นทุนรายได้เราเนี่ย มันเพิ่มขึ้นไม่ทันกับของแพงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายๆก็คือรัสเซียยูเครนเฟดขึ้นดอกเบี้ยแบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยมันทำให้ต้นทุนของชีวิตมันเพิ่มขึ้นไวกว่ารายได้ไงครับมันเลยทำให้บางช่วงของคนไทยเนี่ยมีรู้สึกในช่วงของ เรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังเข้ากระเป๋าซ้ายต้องใส่กระเป๋าขวามันเลยทำให้คนไทยขาดสภาพคล่องในช่วงหนึ่งนะครับจากต้นทุนชีวิตที่เพิ่มสูงขึ้นทำให้แนวโน้มการใช้บัตรเครดิตในการซื้อสินค้าก็สูงขึ้นและทำให้แนวโน้มในการใช้บัตรเครดิตเพื่อกดเงินสดออกมาเพื่อโอนเงินเป็นวงเงินฉุกเฉินเข้าบัญชีก็เพิ่มสูงขึ้นในช่วงสามปีนี้เช่นเดียวกันครับ บัตรเครดิตจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ออกแบบมาเพื่อเป็นผู้ร้ายในสายตาของคนที่คิดจะสร้างหนี้นะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคำถามคือว่าแนวโน้มในการใช้บัตรเครดิตของคนไทยในสามปีที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย ถ้ามองในอีกแง่นึงเนี่ยสถิติก้อนนี้มันอาจจะบอกว่าเฮ้ยคนมันมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นว่ะคนไทยสามารถที่จะบริหารจัดการเงินสดได้ดียิ่งขึ้นถูกต้องไหมครับนี่คือสิ่งที่เราอาจเราอาจจะสามารถมองว่ามันเป็นข้อดีของสถิติทั้งการรูดซื้อสินค้าที่เพิ่มขึ้นได้และในเรื่องของการใช้วงเงินเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะมองว่าเอ้ยกำลังซื้อของคนไทยอาจจะกลับมานะครับแต่อย่างที่ผมบอกไปว่าไอ้สามปัจจัยที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยถามว่ามันก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลครับเพราะเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้หนี้ของคนไทยอยู่ในระดับที่สูงมากๆนะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี พูดแบบง่ายๆนะครับเรามีหนี้เพื่อการใช้จ่ายส่วนตัวเนี่ยทั้งก้อนประเทศไทยเนี่ยเรารวมกันเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสิบห้าล้านล้านบาทนะฮะคือไอ้ก้อนที่มันสูงขนาดนี้มันเลยทำให้ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นข้อดีสักเท่าไหร่ครับในการที่เรามามองสถานการณ์แบบนี้นะครับเพราะว่าในหนี้ก้อนนี้มันมีทั้งหนี้บ้านหนี้รถหนี้กยศที่เพิ่งเอากลับมาเพิ่มใหม่ด้วยมันเลยทำให้เรื่องนี้มันกลับกลายเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากไปกว่าเดิมไงครับเพราะว่าการที่รายได้โตไม่ทันรายจ่ายเนี่ยมันเลยทำให้ต้นทุนชีวิตมันเพิ่มสูงขึ้นไปโดยปริยายหรือบางครั้งเนี่ยมันจะเกิดภาวะการชักหน้าไม่ถึงหลังอยู่บ่อยๆไงครับเลยทำให้บัตรเครดิตเนี่ยเป็นเครื่องมือที่ง่ายที่สุดในการที่จะเอาเงินมาหมุนก่อนไงครับไม่ว่าจะเป็นถ้าอย่างช่วงนี้เงินมาไม่ทันอย่างน้อยรูดซื้อสินค้าไปก่อนถ้าอย่างช่วงเวลานี้ใกล้ๆสิ้นเดือนเงินมันขาดมือไป สองถึงสาม วันก็อาจจะต้องกดเป็นลักษณะของเงินสดออกมาก่อนเพราะฉะนั้นนี่คือจุดหนึ่งครับที่อาจจะทำให้เรื่องของ บอลลูนของหนี้สาธารณะเนี่ยมันเลยเป็นสิ่งที่น่ากังวลไงครับเพราะว่านี่มันเป็นฟองสบู่ที่มันแทบใกล้จะแตกเหมือนกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องนี้มันอาจจะบอกไม่ได้นะครับว่ามันจะเลวร้ายไปซะทีเดียวแต่มันก็อาจจะไม่ได้ดีสุดลูกหูลูกตาแต่สถิตินี้มันก็พอบอกอะไรได้บางอย่างสำหรับพฤติกรรมรายได้และรายจ่ายที่พุ่งขึ้นของคนไทยนั่นเองครับและนี่คือทั้งหมดนะครับของคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ที่ Reporter's Journey นะครับสามารถติดตามคลิปความรู้ดีๆแบบนี้ได้ใหม่กับทางคุณริชาร์ดคุณไกด์และคุณเมย์ที่นี่ทุกช่องทางของ Reporter's Journey สำหรับวันนี้สวัสดีครับ